เห็นหัวเครื่องเดียว สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วนะคะ เพราะว่าติดธุระภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ นี่ละชีวิตของเฮานะ มันต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบพี่น้องเอ้ย แล่นแต่กับโซเชียลหลายกับบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้ซักแล้วถ้าแล่นกับอัน อะไรล่ะ มีดค่อยอยู่ไหน ถ้าแล่นแต่กับโซเชียลหลายพี่น้อง มันก็บ่มีเวลา เฮ็ดหน้าที่เฮา นะพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดอัน บ่มีเวลาเบิ่งครอบเบิ่งครัวแล้วถ้าแล่นแต่กับโซเชียลเพราะคุมื้อนี่โซเชียลนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ใหม่อันนี้ก็ใหม่อันนี้ก็มาใหม่อันนั้นก็อัปเดตนะพี่น้องถ้าเฮามัวแต่อัปเดตอยู่หั่นน่ะโอ้ยเฮาคือสิ บ่ได้ใช้ชีวิตเป็นของเจ้าของดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเพราะว่าสิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นตลอดไงพี่น้องสิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นตลอดแล้วเฮาบัดตอนนี้ เฮาก็สิเป็นทุกข์แล้วทุกข์เพราะอิหยังเพราะว่า เฮามีเฮามีแต่ของเก่าเฮาก็อยากได้แต่ของใหม่แม่นบ่พี่น้องเราอยากได้ของใหม่แต่มันไม่ได้พอเฮาบ่ได้เฮาก็เป็นทุกข์เห็นเขาได้ตามเห็นเขาได้สิ่งใหม่ๆเห็นเขาได้ของใหม่ๆก็อยากได้นำเขาเฮาบ่ได้เฮาก็เป็นทุกข์นั่นล่ะพี่น้องถอยห่างออกมาบ้างจากโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะถอยห่างออกมาเสพเสพบ้างนะพี่น้องเสพบ้างบางเวลาหน้าที่การหน้าที่งานเฮาก็หลายพี่น้องอายุก็มากขึ้นแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ผ่านไปแต่ละมื้อนี่ สิอายุเฮาก็หลายขึ้นนะอายุเราก็มากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ไม่เคยเป็นไม่เคยมีก็เกิดขึ้น จากเป็นบ่เป็นบ่เจ็บท้องบ่เป็นโรคกระเพาะก็เป็นพี่น้องมันก็มาต่างๆกันนั่นแหละแม่นบ่ นี่ล่ะชีวิตของคนเฮา แต่ละมื้อแต่ละเว้นมานั่งพิจารณาเจ้าของมานั่งสอนเจ้าของเบิ่งว่าเจ้าของเฮ็ดอีหยังอยู่นะพี่น้อง สอนเจ้าของดีที่สุดนั่นล่ะอย่าให้คนอื่นสอนเพราะว่าคนอื่นสอนเฮาบ่ได้ เวลาคนอื่นสอนเราก็บอกว่าโอ๊ยอย่ามาสอนกูสอนเจ้าของพุ่นพะนะพี่น้องเฮา พวกเฮานี่เป็นคนหลงเจ้าของบ่อยากให้คนอื่นมาบอกมาว่า เวลาเขาเตือนในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเขาเตือนในสิ่งที่ความคิดของเขา เขาเตือนปุ๊บก็ว่าให้เขาอ่ะ มึงอย่ามาเตือนกูจังสันจังสี่บ่มีผู้ใดเตือนเฮาได้นอกจากตัวเฮาเองลางเทื่อตัวเฮาเองเฮาก็บ่เตือนเจ้าของ ให้สนับสนุนเจ้าของให้เฮ็ดในทางที่บ่ดีก็มีเยอะแยะไปพี่น้อง ล่ะอย่าหลงเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาหลงเจ้าของมื้อใดนี่เฮาก็เดินทางผิดมื้อนั้นข้อยเคยหลงเจ้าของพี่น้อยเคยหลงเจ้าของเคยหลงว่าเจ้าของนี่เก่งเคยหลงว่าเจ้าของนี่ฮู้เบิดฮู้ทุกอย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้เคยหลงเจ้าของพี่น้องคิดไปคิดมาโอ้ย บ่ได้เฮ็ดทุกได้ทุกอย่างดอกถ้าบ่ฝึกฝนมันก็เฮ็ดบ่ได้อีหยังก็ตามแต่ถ้าเฮาบ่ฝึกบ่ฝนเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ฝึกฝนเองเฮ็ดเองแฮ่งเฮ็ดดูแฮ่งแต่ชำนาญแม่นบ่พี่น้อง อันใดก็แล้วแต่เนาะ เฮาผัดมักหลงเจ้าของว่าเจ้าของงามเจ้าของสวยเจ้าของเลิศเจ้าของเฮ็ดเป็นแห่งแต่เขาโซเชียลหลายๆแห่งแต่เขาโซเชียลดูๆคนมาหย่องแห่งแต่หลงระเริงแล้วหลงระเริงแล้ว สวยจังงามจังเก่งจังหลงแล้วบัดนี้หลงกับอัน สิ่งที่เขาหย่องมา หลงกับลมปากสุดท้ายเฮาพอพอมาอยู่กับตัวเองจักมื้อนึงบัดนี้ เจ้าอยู่แต่ในกลุ่มแม่นบ่พอจักมื้อนึงเจ้าอยู่ในมาอยู่บ่มีกลุ่มบ่มีผู้บ่มีพรรคบ่มีพวกอยู่คนเดียวเจ้าสิเข้าใจเลยว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพลวงตาตัว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมายาตัวสิ่งที่เขาบอกว่าเฮางามเฮาสวยมาส่องกระจกเบิ่งน่ะโอ้ยมันบ่แม่นตัวนี่ นับมื้อนับเว้นห้อยตีนไก่ตีนกาผมผมจากผมดำก็สิกลายเป็นผมดอกเหล้ามันบ่แม่นเด้อพี่น้องมันบ่แม่นนะคะ ก็เป็นภาพลวงตาเอาพ่อเอาช่วงนี้ ให้เฮาพอใจกับทุกช่วงของชีวิตแต่ละช่วงของชีวิตบ่คือกันนะพี่น้องแม่นบ่ช่วงอนุบาลช่วงเป็นวัยรุ่นนะช่วงเขาแต่ละวัยแต่ละช่วงมันแตกต่างกัน ให้เฮาพอใจในทุกช่วงของชีวิตที่เป็นอยู่นั่นล่ะให้เฮาพอใจ เมื่อใดที่เฮาพอใจเฮาก็สิบ่โหยหาสมมุติว่าเฮา ตอนนี้เฮาอายุสามสิบเนาะ ห้อยตีนไก่ตีนกาก็มาบ้างมาเป็นธรรมดาตามตามตามอายุนะตามอายุ ถ้าว่าเฮาอายุสามสิบซึ่งเฮาเฮาสิไปให้อายุคือตอนสิบเจ็ด สิบแปดมันก็บ่ได้ ถ้าเฮาไปโหยหาตอนอายุสิบเจ็ด สิบแปดโหยหาความงามโหยหาความเต่งตึงเราก็เป็นทุกข์ได้แบบนี้เราจะไม่พอใจกับที่เป็นอยู่เราจะไม่พอใจกับหนังหน้าที่เรามีเราจะไม่พอใจกับสิ่งที่เรามีเราอยากโหยหาเราอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากมีนั่นอยากมีนี่สุดท้ายก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์เพราะความอยากของเจ้าของพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะแค่คู่มือนี่ก็พออยู่พอกิน อันใดใดก็ได้อันใดใดก็ดีบ่บ่มีก็ได้บ่เป็นหยังเหตุการณ์เหตุงานของเฮาไปการงานนี่สำคัญเพราะว่าเราเอาสังขารไปแลกการแลกงานนะพี่น้อง แลกการแลกงานแล้วก็ได้เงินมาเงินนี่ก็เป็นปัจจัยสี่มาซื้อข้าวซื้อน้ำจ่ายค่าบ้านจ่ายค่า อันไฟนะพี่น้องแม่นบ่ล่ะอืม เงินนี่ถามว่าสำคัญบ่มันก็สำคัญเนี่ยช่วงเนี่ยชีวิตของคนเฮามันสำคัญอยู่เงินนั่นน่ะแต่ว่าอย่าเห็นเงินสำคัญกว่าสุขภาพเจ้าของบ่แม่นว่าอยากได้แต่เงินอยากได้แต่เงินแล้วก็บ่เฮ็ดการบ่เฮ็ดงาน อยากได้แต่เงิน ไปเฮ็ดในสิ่งที่บ่ถูกต้องไปลักเล็กขโมยน้อยเขาบ่บ่เฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้องมันก็ผิดแม่นบ่พี่น้องเฮาก็เมื่อย นั่นล่ะชีวิตเฮามันมีอยู่แค่นี้เกิดมาเกิดมาเกิดคนเดียวนะพี่น้องเกิดคนเดียวบ่มีคนเกิดมานำนะพี่น้อง นะเกิดคนเดียวก็ตายคนเดียวสร้างประสบการณ์เองสร้างวีรกรรมเองอันใดดีเฮ็ดไปอันใดบ่ดีให้เฮาพิจารณาโอ้อันนี้มันบ่ดีตัวนี่ถ้ากูถือเขาเฮ็ดนี่กูสิเป็นจังไดนะพี่น้อง เอาใจเขามาใส่ใจเฮาเนาะ กะสิ่งที่เฮาเฮ็ดอีหยังก็สร้างอย่าหาอย่าคิดว่าคนอื่นเขาบ่เห็นนะพี่น้องหลายคนก็บอกว่ากูทำดีไม่เคยมีใครเห็นไม่ไม่เคยมีใครรู้เพิ่นว่านะทำดีสิให้คนรู้ถ้าให้คนเห็นถ้าให้คนรู้อยู่หั่นเจ้าสิเป็นทุกข์เพราะว่าเจ้าเจ้าบ่ได้ทำดีเพื่อให้เจ้าของรู้เจ้าบ่ได้ทำดีเพื่อเพื่อตัวเองแต่ว่าเจ้าทำดีเพื่ออยากให้เขารู้อยากให้เขาเห็นนะสิมันก็บ่ดีเพราะอีหยังเขาเป็นทุกข์เพราะว่าเขาบ่เห็นเพราะคนเราส่วนมากจะไม่ชมในสิ่งที่เราทำดี เฮาไปเฮ็ดดีหรือว่าเฮาเฮ็ดอิหยังดีๆนี่บ่ค่อยมีคนชมบ่ค่อยมีคนแซ่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเหี้ยขึ้นมาหรือว่าเมื่อไหร่ที่เราตกทุกข์ได้ยากเมื่อนั้นล่ะโอ้ย ทั้งคนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จัก ลุมค่ะ มาลุ่มค่ะ ทั้งกระทืบแน่ทั้งตอกหยอกย่ำแน่ทั้งทั้งอันนี้บ่มีไม่มีใครให้โอกาสนะพี่น้อง ไม่ลืมคิดไปว่าชีวิตของคนเราทุกคนต้องการโอกาสเนาะอย่างเฮานี่สมมุติว่าเฮาเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีเฮาอยากกลับโตกลับใจเฮาก็ต้องการโอกาสแต่ตอนนี้เฮาก็ต้องมานั่งคิดเออการให้โอกาสคนจักเทื่อสองเทื่อนี่มันก็บ่ได้เสียหายนะบ่ได้เสียเงินนะนะพี่น้องให้โอกาสเขานะให้โอกาสทุกคนที่เขาต้องการโอกาสแต่เวลานี่ให้ใครไม่ได้นะพี่น้องเวลานี่มันเบิดแล้วเบิดเลยโอกาสเนี่ยโอกาสจักมื้อนึงมันก็เบิดคือกันถ้าว่าเราไม่พิสูจน์แม่นบ่ถ้าเราได้รับโอกาสมาเราก็ต้องทำให้มันดี แต่เวลานี่อย่าให้คนพร่ำเพรื่อ เราจงให้เวลาของเรากับคนที่เขาต้องการเวลาเท่านั้นให้เวลากับคนที่เขาเห็นคุณค่าเวลาของเราเท่านั้นนะพี่น้องนี่ล่ะ ให้เรามานั่งคิดกับเจ้าของ เป่ากับเจ้าของเออการอยู่คนเดียวมันก็ดีหลายๆอย่างก็คือเราได้เห็นในสิ่งที่บ่เคยเห็นได้ยินในสิ่งที่บ่เคยได้ยินนะพี่น้องลางเทื่อเนาะ เฮานี่แล่นตามวัตถุแล่นตามสังคมหลายแล่นตามคนอื่นหลายจนลืมลืมว่าเจ้าของต้องการอีหยังลืมว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรนะพี่น้อง คำถามคำถามว่า คุณเกิดมาเพื่ออะไรหลายคนก็บอกว่าเกิดมาเพื่อพ่อแม่เกิดมาเพื่อลูกเพื่อหลานเกิดมาเพื่อนั่นเพื่อนี่เกิดมาเพื่อจะเป็นอันนั้นเป็นอันนี้บอแล้วสำหรับความคิดของแคทก็คือ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเป็นนั่นเป็นนี่หรือว่าอีหยังเราเกิดมาเพื่อดูแลสังขารและจิตวิญญาณของตัวเองในแต่ละยุคแต่ละชาตินี่ให้มันอยู่ดีมีสุขนะคะพี่น้องเพิ่นเฮาได้เกิดมาเป็นคนนี่ก็ถือว่าดีแล้วเฮาถือว่าเกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องสะสางละบ่แม่นสะสมเนาะ สะสางกรรมสะสางอันสิ่งที่มันเกิดขึ้น เวรกรรมมันเกิดขึ้นง่ายถ้าเราไม่ควบคุมตัวเองนะพี่น้องการทำความดีนี่มันยากเพราะว่าการเฮ็ดความดีนี่มันเป็นหยังคือว่ามันยากคนนั้นก็คัดคนนี้ก็คัดอันนั้นก็เฮ็ดบ่ได้อันนี้ก็บ่เฮ็ดบ่ได้ถ้าเฮาบ่ฝืนบ่ดื้อด้านบ่บ่อัน บ่อันดันทุลังเฮ็ดสิเฮ็ดนี่เฮ็ดยากได้พี่น้องถ้าความชั่วนี่เฮ็ดง่ายเพราะว่ากิเลสกิเลสของคนเฮาเนี่ยมันถูกกิเลสมันถูกม่านม่านตัวมันถูกม่านบังคับตัว นะพี่น้อง เทวทัตเกิดขึ้นได้เสมอนะพี่น้องเทวทัตมันฝังอยู่ในสายเลือด ความชั่วนี่แป๊บเดียวอารมณ์ร้อนนี่แป๊บเดียวนะพี่น้องเฮาต้องควบคุมเจ้าของตัว ควบคุมตัวเองอย่าให้ด่าใครอย่าให้ว่าใครอย่าไปเดือดร้อนแทนใครอย่าไปอยากมีอยากดีอยากได้เหมือนเขาเอาจริงสิเฮามีนี่ละเฮ็ดให้มันดีนะพี่น้อง เรามีพรสวรรค์อะไรทุกคนมีพรสวรรค์อยู่ในตัว ทุกคนมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวเอาออกมาใส่พี่น้อง นะเอาออกมาใส่อย่าไปบอกว่ากูทำไม่ได้เหมือนเขากูเป็นไม่ได้เหมือนเขากูไม่รวยไม่สวยไม่ดีไม่เด่นเหมือนเขาอย่าไปว่าจังสั่น สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะพี่น้องมันดีที่สุดแล้วทำไปพอใจขณะที่ทำขอบคุณงานขอบคุณสุขภาพขอบคุณสิ่งที่เฮามีขอบคุณสิ่งดีๆนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละเฮาจงขอบคุณกันไผสิว่าเฮาว่าไผสิว่าเฮาจังไดก็ตามมันเป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นปากของเขามันเป็นความชอบของเขามันเป็นสิ่งที่เขาอยากสิเว้า ให้เขาเว้าแล้วเฮาก็เปิดใจรับฟังถ้ามันดีเราก็เออขอบคุณถ้ามันไม่ดีเราก็ขอบคุณเราจะได้ละเราจะได้ทั้งความรู้สึกดีแล้วก็ความรู้สึกแย่ทางใจด้วยพร้อมๆกันนะพี่น้อง อย่าไปคาดหวังกับอีหยัง บางทีการที่เราทำดีกับคนอย่าคิดว่าเขาจะทำดีตอบนะพี่น้อง การที่เรารักคนอื่นเนี่ยอย่าคิดว่าเขาจะรักเราตอบนะพี่น้องแต่ให้เราทำไปเพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมโลกกันทำไปแล้วใจเรามันสงบทำแล้วใจเรามันสบายเราก็ทำไป อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะตอบแทนความรักกลับมาบ่ต้องคาด ทำดีก็ได้ดีแต่ทำไม่ดีมันก็ได้บ่ดีหั่นล่ะพี่น้อง อยู่ที่ว่ากรรมกรรมดีกับกรรมชั่วมันจะส่งผลตอนใดแค่นั้นล่ะถ้ากรรมชั่วส่งผลแล้วก็เจอสิ่งที่ไม่ดีถ้ากรรมดีส่งผลแล้วก็เจอสิ่งที่ดีๆนะพี่น้อง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นให้เฮาเข้าใจเลยว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นจังซั่นล่ะถ้าเฮาบ่เข้าไปยุ่งไปเกี่ยวไปพัวพันหรือว่าถ้าเฮาบ่อันนี้ก็บ่เอาบ่ดึงมาใส่ใจมันก็บ่เกิดขึ้นปัญหาแต่ละอย่างทุกอย่างเราเป็นคนสร้างเอง ปัญหาทุกปัญหาอย่าไปบอกว่ากูไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาทำไมกูเจอแต่ปัญหาบอกพี่น้องตัวเองนี่แหละเป็นคนสร้างปัญหา ถ้าเราไม่ดึงปัญหามาใส่ใจก็ไม่มีใครดึงมาใส่ใจเรานะพี่น้องไม่มีใครทำร้ายเราได้ตลอดมีแต่เรานี่แหละทำร้ายตัวเอง ทำลายตัวเองตลอดเลยก็คือ คำพูดของเขาเมื่อสามปีที่แล้วก็ยังเอามากลับมาทำร้ายตัวเองเมื่อวันนี้อีก นะพี่น้องนี่ละคนคนบ่ฮู้จัก คนบ่ฮู้จักชีวิตบ่เข้าใจว่าเออการบอกคำบอกของเขามันเป็น มันก็คือลมมันผ่านแล้วก็ผ่านเลยมันคือมันก็คือสายน้ำนะพี่น้องผ่านแล้วก็ผ่านเลยนะ มันบ่สามารถเอากลับคืนมาได้แล้วคำเว้าเขาก็สร้างเขาถอโอเคในอดีตเขาอาจจะเคยเว้าแบบบ่คิดแต่ปัจจุบันถ้าเจอกันกับคนที่เคยแบบไม่ถูกใจกันในอดีตก็บ่เป็นหยังปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าในปัจจุบันเจอกันให้ถือว่าเขาเป็นคนใหม่เราก็จะมีความสุขนี่คือการให้อภัย ตัวเองและให้อภัยคนอื่น ถ้าเมื่อใดที่เฮาให้อภัยได้นะจิตใจเฮาสิมีความสุขหลายบ่โกรธบ่เกลียดบ่เครียดบ่รู้สึกแย่กับผู้ใดพี่น้อง เฮาสิรู้สึกสงบรู้สึกว่าเออเนาะโลกเฮาเนาะอีกอีกบ่โดนก็ตายจากกันแล้วล่ะเห็นบ่พ่อปู่แม่ย่าเฮาคนเฒ่าคนแก่เพิ่นอยู่ฮอดร้อยปีบ่บ่เข้าก็โทรเมื่อบ้านยามใดก็แม่ใหญ่อันนั้นตายพ่อใหญ่อันนี้ตายบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าบ่มีผู้ใดอยู่อั่นถ้าเฮาได้เฮาก็คือกันนะพี่น้องจักสิตายช้าตายเร็วอ่าความตายมันบ่บอกได้ว่าเฒ่าเฒ่ากอดแก่แล้วถึงจะตายมันบ่ว่าได้เกิดมาได้มื้อเดียวก็ยังตายลูกสาวแคทน่ะ เกิดมาได้วันเดียวก็ยังตายเลยนะพี่น้องอย่าไปหาว่าอันโอ้ยฉันยังไม่แก่ยังไม่ตายหรอกอย่าไปว่าเด้อความตายมันแขวนคอทุกบาทย่างความตายมันบ่บอกเฮาได้ มันมามันไม่บอกเรานะว่ามันจะมันสิมาเอามื้อนั้นมื้อนี้บ่นะคะ มันมาโลดล่ะนะ นี่ล่ะให้เฮาอย่าประมาทเด้อพี่น้องเอ้ย ให้อภัยกันตอนนี้ ให้อภัยเขาก็เหมือนกับเรากำลังเราอัน ปลดบ่วงกรรมออกจากข้อเฮานั่นล่ะพี่น้องอย่าไปโกรธไปเกลียดไปเครียดเขา ไผสิว่าหยังเฮาให้เขาเว้าไปนะ กรรมกรรมไม่ได้อยู่ที่ตัวคนว่านะกรรมไม่ได้อยู่ที่ตัวคนที่โดนว่านะแต่กรรมมันอยู่กับคนที่เว้านะ คิดบ่ดีกับคนก็นั่นก็ได้ไผคิดจังไดก็ได้จังสันไผเฮ็ดจังไดก็ได้จังสันพี่น้อง แรงเหวี่ยงของกรรมมันทำงานยุติธรรมเสมอนั่นล่ะบ่ต้องไปจองกรรมจองเวรเขา บ่ต้องรอศาสนาเห็นศาสตร์นี่ล่ะพี่น้องเนาะ แคทก็นี่ล่ะเหตุการณ์เฮ็ดงานไปหั่นหนังหมูเขาเจ้าเอามาให้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง มีอยู่มีกินปัจจัยสี่ชีวิตเฮาบ่ได้บ่ต้องไปยากกับชีวิตมีหยังกินก็กินอันนั้นละนะพี่น้อง กินพออิ่ม ปากเนี่ยมันสิกินหลายปานใดแต่ว่าความหิวของท้องเนี่ยมันหิวตลอดนะพี่น้อง บ่ข้าวก็หิวของหวานบ่ข้าวก็หิวนั่นหิวนี่บ่เคยอิ่มบ่ต่างจากกิเลสในใจเฮานะพี่น้องภายในใจเฮาคือกันก็หิวนั่นหิวนี่เฮงแต่เปิดจอโทรศัพท์มาอุ้ยอันนั้นก็งามอันนี้ก็สวยอันนี้ก็มาใหม่โอ้ยอยากได้คือเขาอยากเป็นคือเขานี่มันบ่อิ่มพี่น้องท้องกินเข้าไปมันก็ยังรู้จักอิ่มพี่น้องแม่นบ่บ่ข้าวมันก็หิวอีกคือจิตนี่จิตนี่หิวอยู่ตลอดเวลาถ้าบ่นอนมันก็บ่หิวแม่นบ่พี่น้องมันก็บ่เซาหิว หลับปุ๊บกิเลสก็ดับทันที ก็เหมือนกับเฮาตายคิดเหมือนกับเราว่าเราตายตอนที่เฮานอนเฮาคิดว่าโอ้กูตายแล้วประมาณนี้แล้วก็เกิดใหม่นะพี่น้องนี่แหละคือวิธีคิดของแคททุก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 เช้าเนี่ยเราจะเป็นคนใหม่เสมอตื่นเช้ามาถ้าเป็นคนใหม่เลยเด้ เรื่องเมื่อวานปล่อยมันผ่านไปทำวันนี้ให้ดีที่สุดละวันนี้ เมื่อถ้าผิดกับผัวทะเลาะกับผัวพี่น้องแคทอยากสิบอกทุกคนว่าอย่าให้มันขามขึ้นเด้อ <coughs> อย่าให้มันขามขึ้น อย่าผิดกันขามขึ้นพี่น้อง เพราะว่าการผิดกันขามขึ้นมันคือการทำลายเจ้าของอย่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นปล่อยวางไปก่อนเข้าที่นอนแล้วก็จงดีกันซะคุยกันให้มันรู้เรื่องกับใครกับใครก็แล้วแต่นะพี่น้องกับเพื่อนกับฝูงอย่าไปหาผิดหาเถียงกันนะพี่น้องผิดไปก็บ่มีหยังดีมีแต่ มีแต่เหตุให้เฮาแตกแยกกันบ่ดี นะให้อภัยเขา ไผบ่ให้อภัยเฮาก็สร้างแต่ถ้าเรารู้จักการให้อภัยเนี่ยเฮาสิมีความสุขหลายเพราะเพราะอีหยังเพราะว่าการให้อภัยเขาเฮาก็เฮาก็ปลดปล่อยเจ้าของจากบ่วงกรรมจากความแค้นเคียนนะพี่น้องเฮาเครียดให้เขาเฮาโกรธให้เขาเฮาทุกข์ให้เขาเฮาเป็นทุกข์เองเด้เขาไม่รู้เรื่องกับเรานะพี่น้อง นั่นล่ะแค่ถึงบอกว่าโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยมาฝึกจิตฝึกใจกันฝึกจิตฝึกใจเจ้าของเหตุการณ์เหตุงานมีงานหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้องบ่อิอย่าไปอิจฉากันเขามีงานเฮ็ดก็ดีใจนำเขานะพี่น้องการอิจฉามันบ่ได้ช่วยให้เฮามีอยู่มีกินได้การอิจฉามันเฮ็ดมันเฮ็ดให้เฮานี่ เป็นทุกข์นะ ทุกข์กับชีวิตของคนอื่นเพราะอีหยังเพราะว่าเขาดีกว่าเขาสวยกว่าเขามีกว่าเฮาก็เลยบ่เป็นตาอยู่ทุกข์เพราะว่าเรื่องทุกข์ในสิ่งที่มันบ่สมควรสิทุกข์นะพี่น้องคู่มื้อนี่คนที่รวยที่สุดคือคนที่บ่เป็นทุกข์นะ การปล่อยการว่างนี่มันคือมัน มันมีเป็นหนทางเดียวที่ให้เฮาบ่ทุกข์พี่น้อง ปล่อยวางกับคำเว้าคนปล่อยวางกับการกระทำของคนปล่อยวางกับสิ่งกับชีวิตของคนอื่นเนี่ยเฮาสิบ่ทุกข์พี่น้องลูกเราเราออกมาเราเบ่งออกมามันก็ถือว่าพอออกจากท้องปุ๊บก็กลายเป็นคนอื่น แต่ว่าความผูกพันความห่วงใยความอันนี้ก็คือเป็นในทางโลกนี่คือเป็นแม่ลูกกันแต่ในทางธรรมเราเป็นเพื่อนร่วมโลกกันเราไม่ได้เป็นอะไรต่อกันเราเป็นคู่กรรมคู่เวรที่เคยสร้างกรรมร่วมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เขาเฮ็ดให้เคารพในสิ่งที่เขาเฮ็ดนะพี่น้องเคารพในตัวเขาเคารพสิ่งที่เขาทำ ลูกเนี่ยอย่าไปบังคับอย่าไปอย่าไปกฎเกณฑ์เขาเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่นักโทษนะพี่น้อง สิ่งที่เขาเฮ็ดขอบอันให้เฮาเนี่ยเคารพสิ่งความคิดของเขานะพี่น้องอย่าไปตัดสินเขาอย่าไปบอกว่ามึงเป็นลูกกูมึงต้องเชื่อกูพี่น้องอย่าไปวางนะมันเป็นการสร้างกรรมอีกนะพี่น้องเป็นการสร้างกรรมอีกเขามาเกิดกับเราเนี่ยเขามาเกิดกับเราเนี่ยเราก็ต้องต้องขอบคุณเขาที่เขาทำให้เราได้รู้จักหัวอกของแม่ความเจ็บปวดของแม่ความห่วงใยของแม่นะพี่น้องมันบ่แม่นกรรมแต่มันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการอ่ามันเป็นสิ่งดีๆนะพี่น้องที่เขาว่ามาสอนให้เฮา ได้เห็นความทุกข์ความลำบากของแม่ถ้าเราไม่มีลูกเราจะไม่เข้าใจหัวอกแม่นะแม่นบ่ สิ่งที่ลูกเฮ็ดถ้าลูกขอเงินอย่าไปโกรธลูกแต่ให้เราให้เราแนะนำให้เราสอนลูกว่าบ่ได้นะลูกเด้อลูกถ้าลูกไงล่ะถ้าลูกเด็กๆนะบ่เป็นหยังเขายังเฮ็ดงานบ่ได้ถ้าลูกคนใหญ่นี่ล่ะเขาต้องรู้จักรับผิดชอบชีวิตเจ้าของ ให้เขารู้จักประหยัดมัธยัสถ์ให้เขารู้จักกอบเก็บจักกรรมยามพ่อแม่บ่อยู่เขาจะอยู่จังใดพี่น้องถ้ารักลูกอย่าอย่าเลี้ยงลูกคือนกนกในกรงนะพี่น้องถ้ารักลูกจงให้คำปรึกษามากกว่าการตะคอกนะอย่าไปเดาอย่าไปขอกอย่าไปตะคอกอย่าไปว่าอย่าไปด่าอย่าไปตัดสินแทนเขาให้เขาคิดเองให้เขาตัดสินใจเองบ้างนะพี่น้อง นะเอาใจเขามาใส่ใจเฮาเฮามักบ่เวลาพ่อแม่ว่าจังซั่นพ่อแม่ว่าจังซี่แล้วพ่อแม่บ่บ่ให้เฮาออกความคิดเห็นนะบ่นะพี่น้องเฮาก็ยังบ่มักแม่นบ่ นั้นเราก็ต้องรับฟังลูกบ้างว่าความคิดของเขาเป็นจั่งใดเวลาลูกเว้าขึ้นมาอย่าให้ฟ้าวว่ากูบ่เชื่อมึงดอกจังซั่นจังซี่อย่าไปหาเว้ามันเจ็บปวดตัวพี่น้องพ่อแม่ยังบ่เชื่อแล้วผู้ใดสิเชื่อกูประมาณนี้เนาะนี่ล่ะให้เฮาคิดจังซี่นะพี่น้องเนาะความคิดของแคทแคทก็เอาประสบการณ์เจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาเว้าสู่ฟังบ่ได้เอาทางใดดอก แคทบ่สามารถที่สิเอาคำเว้าในหนังสือมาเว้าสู่เจ้าฟังเพราะว่าแคทบ่ได้มีประสบการณ์แต่ว่าแคทสิเอาประสบการณ์เจ้าของมาเว้าสู่ฟังว่า สิ่งที่แคทเฮ็ดอยู่คุมื้อนี้มันเป็นจั่งใดมันเฮ็ดให้แคทรู้สึกว่าจิตใจเฮาสงบตัวเฮาฝึกจิตเนี่ยนะพี่น้องบ่ต้องแล่นตามเขาเฮามีงานหยังเฮาก็ไปเฮ็ดงานหยังเฮาก็เฮ็ดไปของเฮาไปเนาะได้เงินมากก็ใครกลัวบ่ได้ได้เล็กได้น้อยเข้ามาซื้อปัจจัยสี่ซื้อกับข้าวกับน้ำเฮานะพี่น้อง พ่อแม่ยังอยู่ก็ดูแลพ่อแม่ไปพี่น้องเพิ่นจักบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่กับเฮาโดนปานใดหรือว่าเฮาสิอยู่กับเพิ่นโดนปานใดไผสิตายก่อนไผก็บ่ฮู้เด้อย่าไปว่าพ่อแม่สิตายก่อนมันบ่เสมอไปเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลเพิ่นให้ดีที่สุดนะพี่น้องเพิ่นอยากกินหยังให้เพิ่นกิน อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อกับข้าวตอนเพิ่นบ่สำบายให้เพิ่นกินบ่แม่นว่าเพิ่นนอนในโลงแล้วไปเคาะฝาโลงป๊อกป๊อกแม่เอ้ยพ่อเอ้ยลุกมากินข้าวกินน้ำเด้อโอ้ยเพิ่นก็บ่รับรู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่รับรู้แล้วเพิ่นกินบ่ได้แล้ว อย่าให้เป็นอาหารหน้าโลงเลยพี่น้องเอา ให้เพิ่นได้กินตอนนี้ล่ะอย่าไปจมอย่าไปว่าเพิ่นหลายเพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้ว คนแก่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเด็กก็คือลางเทื่อคำเว้าคำจาสิวนเวียนสิหมุนเวียนอยู่คือเก่าพี่น้องบางเทื่อถามเขาแล้วมันเป็นจังไดกินข้าวแล้วบ่ถามแล้วถามอีกก็ตอบแล้วตอบอีกนั่นล่ะพี่น้องก็อย่าไปรำคาญเพิ่นนะลางเทื่อหูเพิ่นก็ตึงแน่ลางเทื่อเพิ่นก็เว้าบ่ฮู้เรื่อง อย่าไปรำคาญก็คิดซะว่าคิดง่ายๆเลยว่าตอนเฮาน้อยๆเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะพ่อแม่ยังอดทนได้นะพี่น้องแม่นบ่แล้วเป็นหยังตอนนี้เฮาสิทนพ่อแม่บ่ได้ อย่าไปมองคนอื่นดีกว่าพ่อแม่ในเฮือนเจ้าของ พ่อแม่ในเฮือนคือพระอรหันต์คือเทวดาของเฮาองค์แรกเลย เป็นหมอคนแรกเป็นครูคนแรก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ให้กำเนิดเป็นผู้สร้างของเรานะพี่น้อง พ่อแม่สิดีที่สุดแล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่ถึงพ่อแม่แล้วสิไปเล่นไพ่ไฮโลแล้วก็เป็นพ่อแม่ อย่าไปออกคำสั่งอย่าไปบอก อย่าไปเว้าจังสั่นจังสี่ พ่อแม่เพิ่นให้ชีวิตเฮามาแล้วอย่าไป อย่าไปเนรคุณนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคำเว้าหรือว่าการกระทำอีหยังก็สร้างจะเฮ็ดให้พ่อแม่เจ็บอกเจ็บใจมันบ่ดี มันเป็นกรรมติดโตโต ถ้าเฮาเป็นทุกข์มาเนี่ยอย่าโทรไปหาพ่อแม่ ถ้าเรามีความสุขให้เราโทรหาพ่อแม่มีเงินมีทองแบ่งปันให้ท่านบ่ได้หลายดอกพ่อแม่บ่ได้ต้องการเงินจากลูก แต่พ่อแม่ต้องการได้ยินคำว่ากินข้าวรอแม่สำบายดีบ่จ้าเฮ็ดหยังอยู่ หัวหัวขวนนำกัน พี่น้องบ่แม่นว่ายามมีเงินก็ ยามมีเงินก็บ่โทรไป ยามบ่มีเงินจั่งค่อยโทรไปจั่งซั้นมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว เพิ่นเฒ่าไปหน้าเรื่อยเพิ่นสิเอาไสมาให้เฮาแม่นบ่ล่ะ ให้เฮาเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อให้ดูแลเจ้าของแล้วก็ ดูแลคนรอบข้างให้ดีนะคะแคทก็บ่มีหยังหลายดอกแคทก็ขอตัวก่อนสิได้เฮ็ดอย่างอื่นให้มันแล้วไปนำนะคะเนาะโดนๆแวะมาคุยกันเทื่อนึงก็ก็ไคอยู่พี่น้องอะแคทก็ขอตัวค่ะ ไปไปก่อนกดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันทำไม หวัดดีค่ะ